สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สวนป่าดีไซน์ 270 ครับ ครับวันนี้ทักทายเพื่อนๆ สหายสายป่าทุกๆท่านนะครับ วันนี้ ผมพาทุกท่านมา เยี่ยมชม สวนป่า ซึ่งเป็นสวนป่าของวัด นะครับ ก็ได้รับ การอนุญาตจากท่านพระอาจารย์ที่เป็น ท่านเจ้าอาวาส ให้สามารถถ่ายทำได้นะครับ ผมมาเห็นแล้วมัน เป็นป่าที่สวยมากครับก็เลย อยากจะ นำมาให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ ชื่นชอบ ในการปลูกต้นไม้ชื่นชอบป่า ได้ดูได้ชมกันนะครับ ซึ่งป่าของวัด วิเวกแสงธรรม ซึ่งตั้งอยู่ ที่ตำบลนาแต้อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เป็นป่าปลูกทั้งหมดนะครับ เป็นป่าปลูก วันนี้ผมจะพามาเยี่ยมชมครับ ซึ่งท่านพระอาจารย์ และก็ ญาติธรรมและก็ ทายกทายิกา ในวัดเนี่ย มีความอุตสาหะมากครับเพราะว่า ปลูก ใช้เวลาปลูกมา10 กว่าปีแล้วครับก็ทำเป็นแปลง อย่างแปลงนี้ก็จะมี ต้นตะเคียนค่อนข้างเยอะครับ แปลงนี้จะเป็นตะเคียนแล้วก็ป่ารวมๆนะฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้รวมครับ เป็นพวก ไม้แดง มีไม้ยางนาไม้พยุง ตัวนี้ก็จะเป็นตะแบก จะให้ดูบรรยากาศรวมๆเป็นป่าปลูกใหม่ทั้งหมดนะครับ อายุก็ประมาณ เกือบ20 ปีครับ ผมเคยมาอยู่ที่นี่กับพระอาจารย์นะครับช่วง ปี 2542 บริเวณแถวนี้ยังเป็นทุ่ง ไม่ใช่เป็นป่าหมายถึง เป็นป่าหญ้า เป็นที่รกร้างนะครับที่เขาทำไร่มันสำปะหลังอะไรพวกนี้ แล้วก็ปล่อยเป็นที่รกร้าง จากนั้นก็ทางวัดก็ได้มีการซื้อเพื่อขยาย เขต แล้วก็ปลูกต้นไม้ เพื่อจะสร้างเป็น ทำเป็นแหล่งปฏิบัติธรรม นะครับ เนื้อที่ก็ประมาณเกือบ20 ไร่ครับ เดี๋ยวผมพาไปชมเลยนะครับ ตามมาเลยครับ นี่ก็เป็นคิดว่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะครับท่านอาจารย์บอกว่ายังไม่มีใครเคย ได้มาถ่ายทำให้ ผู้คนได้ชม เข้ามาถึงตรงกลางตรงนี้ครับกลางป่าตรงนี้ก็ท่านพระอาจารย์บอกว่าจะทำเป็น จะสร้างเป็น ศาลา เอาไว้ สำหรับปฏิบัติธรรม ส่วนป่าท่านจะแบ่งเป็นโซนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นพยุง จะเป็นป่าพยุงทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย ท่านทำเป็นแปลงครับ มีต้นทองกวาวด้วยครับ หรือบ้านผมเรียก ดอกจาน เป็นป่าพยุง ครับ ฝั่งนี้จะเป็นไม้รวมจะเป็น มีทั้งประดู่ พยุง แล้วก็ไม้แดงครับ อาณาเขตของวัดก็จะ เชื่อมต่อกับป่าสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านนาแต้นะครับก็ที่มองไปเห็นข้างหน้านะครับ มองไปเห็นตรงนั้น นะฮะ ก็จะเป็นป่าสาธารณประโยชน์ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นป่าเนี่ย ท่านทำปลูกเป็นแถวเป็นแนวนะครับ ซึ่งจะเหมาะมากนะครับ เหมาะสำหรับ ใช้เป็นพื้นที่ปฏิบัติธรรม เวลาจัดงานปฏิบัติธรรม ก็ บรรดา ญาติโยม ก็จะ ปักกฎกลางกฎแล้วก็หรือนั่งฟังธรรมกันบริเวณป่านี้ได้เลยนะครับ โอ้เป็นป่าที่สวยงามมากๆ พระอาจารย์ท่านก็เคย แนะนำพร่ำสอนบอกว่า ชนเหล่าใด สร้าง ขุดบ่อน้ำ สร้างศาลา ปลูกป่าถวายเป็น แด่สงฆ์ ก็ อานิสงส์ จะได้บุญ ทุกวัน เพราะว่า ต้นไม้ เขามีอายุยืนยาวครับ เราปลูกไปแล้วการเจริญเติบโตของเขา ก็ เป็นประโยชน์แก่โลกนะครับ ทั้งให้ร่มเงาทั้งสร้างอากาศ รู้สึกว่าอากาศข้างในนี้จะดีมากครับแล้วก็เย็นอากาศเย็นสบายช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ท่านจะได้ยินเสียงแมลงพวก จักจั่นแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่เสียงไอ้ตัวนี้ก็ บ้านผมเรียกแมงอี <laughs> ไม่รู้ว่า บ้านพี่ๆเพื่อนๆเรียกอะไรนะครับแต่ว่าบ้านผมเรียกแมงอีนะครับ ชื่อ ภาษาไทยผมไม่รู้ โอ้ต้นไม้ของท่านพระอาจารย์ โตดีมากๆเลยนะครับ ท่านปลูกก็ไม่ได้ปลูกห่างมากนะครับปลูก ระยะ ก็น่าจะสักประมาณ2 เมตรกว่าๆก็ทำให้ต้นไม้นะครับ เมื่อปลูกทีมันจะ แย่งกันหาแสง พอแย่งกันหาแสงปุ๊บ ลำต้นมันจะตรงครับเนี่ย ไม้จะขึ้นตรง อย่างไม้แดงต้นนั้นก็ติดฝักแล้วครับ บรรยากาศก็จะ เงียบสงบร่มรื่นนะครับ บรรยากาศดีมากๆครับ เป็นป่าที่ ปลูกด้วยมือนะครับ โอ้เป็น บรรยากาศดีมากๆครับตอนนี้ ก็อยากให้เพื่อนๆ พี่ๆได้มาเห็นได้มาชมบรรยากาศนะครับ ถ้า ใครมีโอกาสผ่านมาทาง จังหวัดอำนาจเจริญนะครับก็แวะมาได้ครับที่วัดวิเวกแสงธรรม ตั้งอยู่ ตำบลนาแต้นะครับ มีวัดเดียวครับที่ตำบลนาแต้ วัดวิเวกแสงธรรม บรรยากาศดีมากๆครับ ก็ พูดถึง ประโยชน์นะครับ การปลูกต้นไม้ หนึ่งละถ้าเราปลูกใน พื้นที่ ที่เป็นสาธารณะ ก็ ถือเป็นการ สร้างประโยชน์สร้างความดีนะครับ พระอาจารย์ท่านบอกไว้เสมอ ก็ ปลูกเพื่อเป็นสาธารณะ ปลูกเพื่อเป็น ป่าปลูกเพื่อการกุศล มันก็จะทำให้ จิตใจของเรา มีความแช่มชื่นเบิกบานไปด้วยครับเวลา ที่เรากลับมา อย่างเช่นต้นไหนที่เราปลูก ถ้าเรากลับมาเห็นมันเจริญเติบโต กลับมาทีไรก็มาเห็นผลงานของเราที่ได้ มีส่วนร่วม ปลูกเนาะ มันก็ทำให้เราแช่มชื่นเบิกบานนะครับ ก็จะเกิดเป็นบุญเป็นกุศลขึ้นมาในจิตในใจ ก็ประมาณนั้น แล้วประโยชน์อีกอย่างก็คือมันจะเป็น มรดก ไปให้ลูกหลาน ไปให้ลูกหลานนะครับได้ใช้ประโยชน์ จากป่านี้ เพราะว่า ถ้า วัด ไม่ได้ดำริที่จะ สร้างหรืออยากจะปลูกป่า ก็พื้นที่ตรงนี้ ก็อาจจะ ถูกนายทุนหรือ คนอื่นที่เขามีความ ประสงค์ที่จะทำเอาไปทำอย่างอื่นนะครับเอาไปทำเป็นไร่มันอะไรต่างๆมันก็จะ ต้นไม้ก็จะมี ที่เห็นเนี่ยก็จะไม่มีโอกาสได้เกิด แต่ ชาวบ้านและก็ทาง พระอาจารย์เนี่ย ก็ได้มองเห็นประโยชน์ของต้นไม้ ก็เลย รวบรวม จตุปัจจัยนะครับที่มาจากกฐินหรือใครที่มาบริจาคก็รวบรวม แล้วก็ ทำการ ซื้อที่เพื่อขยายที่จะปลูกป่า เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์นะครับ โอ้สวยมากๆครับ เห็นไหมครับ บรรยากาศ ร่มรื่นเป็นที่สัปปายะนะครับเป็นที่สัปปายะ พอเข้ามาลึกๆแล้วเงียบนะครับบรรยากาศเงียบ เงียบสงบ ก็จะห่างจากถนนใหญ่อยู่สักประมาณ เกือบ น่าจะถึงเกือบถึงกิโลได้ครับ จากถนนใหญ่เข้ามา ก็ยังมีความเงียบสงบอยู่ การปลูกแต่ละต้นท่านอาจารย์ท่านดูแลอย่างดีนะครับ มีการ ปลูกแล้วก็ดูแล ตัดหญ้า ก็เป็นชาวบ้านมาช่วยกันตัดหญ้า ก็จะมีอีกแปลงข้างหน้าครับแปลงที่อยู่ฝั่งทางโน้น ผมก็มีโอกาสได้มาร่วมปลูกเมื่อ ช่วงกลางพรรษาที่ผ่านมา พวกนั้นก็กำลังโตครับ เป็นป่าเป็นไม้รวมครับมาปลูกช่วงนั้นก็มีทั้งยางนาบ้าง ประดู่ พยุง ผมก็เอามาสมทบอยู่หลายต้นเหมือนกัน ก็อยากจะร่วม สร้างบุญสร้างกุศลไปกับท่านพระอาจารย์ ส่วนตัวผมเองนะครับก็ เห็นต้นไม้ไม่ได้ครับมันชอบเนาะก็คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนหรือ ท่าน ที่ มีความ ชื่นชอบหรือใฝ่หาแหล่งสัปปายะที่เป็นแหล่งธรรมชาติเนี่ยก็คงจะชื่นชอบเหมือนกันนะครับ ชอบต้นไม้ เพราะว่าทุกวันนี้ครับไม้ป่า มันค่อนข้างที่จะเหลือยากไม่ใช่ ไม้ป่ามันจะหายาก เพราะมันเหลือน้อยครับ แต่ละพื้นที่ ส่วนใหญ่ที่เราไปเห็นเนี่ยครับที่เราไปเจอเนี่ย ก็จะมี ตามวัดป่าเห็นไหมครับ วัดป่า ท่านจะอนุรักษ์เอาไว้ ถ้าไม่มีวัดป่าตั้งอยู่ก็ ส่วนใหญ่ก็จะ โดนแผ้วถางทำลาย เพื่อจะทำเป็น ที่ทำกินนะฮะ ย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณ 30-40 ปีก่อนก็ บางที่ก็ยังมีป่าค่อนข้างเยอะครับ แต่ทุกวันนี้ก็ มีการ แผ้วถางออกแล้วก็ ปลูก อย่างอื่น ก็เก็บภาพบรรยากาศ มาฝากนะครับอยากให้ พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นได้เสพบรรยากาศ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งครับ หน้าแล้งบรรยากาศก็ ใต้ร่มไม้ก็จะเป็นโล่งๆ ก็ประมาณนี้ครับ เป็น แหล่ง สัปปายะครับ เข้ามาข้างในเงียบสงบ เหมาะแก่การ บำเพ็ญภาวนามากครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบและก็ใฝ่หาความสงบ ซึ่งก็จะต่างจาก ในเมืองมากนะครับ ในเมือง มีแต่เสียงรถ เสียง คือไม่เคยเงียบนะครับ แต่ถ้าอยากสัมผัสความเงียบก็ต้องมาที่ หาแหล่งที่เป็นป่า ต้นไม้ที่นี่ของท่านพระอาจารย์ก็ ส่วนใหญ่ก็จะ เพาะเองแล้วก็ได้มาจาก ศูนย์เพาะพันธุ์ ไม้ด้วยนะครับ ครับ ภาพบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ไม้ป่า เป็นไม้ที่มีค่านะครับ เป็นทรัพย์ เขาเรียกว่าเป็นทรัพย์บนดิน เป็นไม้ที่เป็นมูลค่าเพิ่ม จากต้น เบี้ยน้อยๆต้นเล็กๆเนี่ย ถ้าไปซื้อหาตามร้านขายต้นไม้เนี่ย ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ8 บาทถึง10 บาท15 บาทก็แล้วแต่ความ ขนาดของความโตนะครับ แต่พอเรามาปลูกลงดินแล้ว พอเขา เติบโตขึ้น มูลค่าของเขาจะเพิ่มขึ้นทุกปีครับ เพราะทุกวันนี้ก็ไม้ป่าเศรษฐกิจ ไม้ป่าที่เป็นไม้ห่วงห้าม ก็ได้ปลดล็อกอนุญาตแล้วนะครับให้ปลูก ในพื้นที่ของ ตัวเองได้แล้วก็สามารถที่จะปลูกเพื่อ ทำเป็นการค้าการขายได้เนาะ หรือใครอยากจะปลูกเพื่ออนุรักษ์ ก็สามารถที่จะปลูกได้ อย่างเช่น ตัวอย่าง ที่ผมให้ดูวันนี้ครับคือวัดวิเวกแสงธรรมนี่ โครงการของพระอาจารย์ของท่านก็คือ ปลูกป่า ชุมชน เพื่อเป็นสาธารณะและก็เป็นป่าชุมชน เฉลิมพระเกียรติด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูป้ายนะครับเพราะว่าได้รับการสนับสนุนจาก ทางการด้วย ก็ถือว่า เป็นความโชคดีของพื้นที่ครับ เป็นความโชคดีของชาวบ้านในเขตละแวกนี้ครับ ที่ยังจะพอมี ป่า ให้ลูกหลานได้เข้ามาสัมผัส ได้เข้ามาเรียนรู้ต้นไม้ ว่า ท่านจะปลูกรวมๆไว้ หลายๆชนิดนะครับ แล้วก็จะมีเป็นพวกต้นไม้ป่าธรรมชาติ อย่างต้นนี้ครับ อันนี้เป็นไม้ป่ามันให้ผลกินได้ด้วยนะครับ บ้านผม เรียก บักหวดคา แต่ไม่รู้ว่าที่อื่น เรียกชื่ออะไรนะครับ มันจะมีผลออกมา กินได้นะครับ ลูกมันกินได้ มีรสชาติหวาน นี่ครับ ได้รับการสนับสนุน ครับ โครงการ ป่าชุมชน เฉลิมพระเกียรตินะครับ 80 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ 12 สิงหาคม 2554 นี่ฮะ มีไม้หลากหลายครับ ไม้แดงไม้ตะเคียนไม้ ลำดวน ลำดวนก็มีครับ ท่านพระอาจารย์ท่านอนุรักษ์ไว้ พื้นที่ข้างในเหมาะครับเหมาะแก่ การบำเพ็ญสมณธรรม นะครับ ตรงนี้จะเป็นป่าที่อาจารย์ ท่านปลูกก่อนนะครับ ป่าตรงนี้ ตอนนี้เริ่มทึบแล้วครับ เริ่มเป็นป่า เริ่มเป็นป่าที่แบบว่าเป็นเหมือนป่าที่เป็นธรรมชาติเลยนะครับ มองไม่เห็นร่องรอยของการปลูกนะครับ มันกลายเป็นป่าธรรมชาติไปแล้ว ครับสำหรับ คลิปนี้ ก็ ขอนำเสนอ ให้เพื่อนๆได้ชมก็ สมควรแก่เวลานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม เรื่องราวของ ป่าไม้ต้นไม้ กับทางช่องสวนป่าดีไซน์ 270 นะครับ ก็ จะนำ ภาพบรรยากาศของต้นไม้จากหลากหลายในพื้นที่นะครับก็ยังมีอยู่หลายที่ที่จะ นำมาให้ท่าน พี่น้องได้รับชม สำหรับ วันนี้ก็ ขอขอบพระคุณทาง วัดวิเวกแสงธรรมนะครับขอขอบพระคุณทางท่านพระอาจารย์ เจ้าอาวาสซึ่งก็เป็นท่านพระอาจารย์ของผมเองนะครับ ก็ท่านได้ความอนุเคราะห์ ให้มาถ่ายทำ ภาพบรรยากาศของวัด ของป่าของวัด เพื่อให้ พี่น้องได้ รับชม ท้ายนี้ก็ ขออำนวยอวยพรให้กับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาชม จน จบคลิปนะครับมาให้กำลังใจ ก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ